โอ้ โหดีอะ ใครเอาสาวน้อยมาช่วยแพ็คน้ำเนี่ย เหรอ วันนี้วันที่ 4 แล้วเนอะ โอ้โห ธัมโมสังโฆ คืนนี้จะจัดเหียสติก้า อันล้ำเหลือ สวัสดีครับน้อง
เจ้า มันมีหยัง
วันนี้ขอ ฮะ วันนี้ขอฮวบสองครับ
ฮัลโหล
ผู้เล่นนะเนี่ยแม่ลูกหลานเนี่ย ครับ ขอบคุณนะแม่ที่มาช่วยนะ
ผู้เล่นแม่นะ
อันนี้คนที่ไหนครับ คนที่ไหนแม่ คนที่ไหน
คนแม่ลูกหวานเนี่ยลูก
อ๋อ
แต่เกิดดอนมูลเจ้า
เกิดดอนมูล
ดอนมูล
ครับผม อันนี้ข่าวนะเนอะ แม่มีรูปตอนเป็นสาวให้ผมผ่อก่อ อ๋อ มาให้ผมผ่อครับ
มีแล้วแค่ตอนกินก็ตายกินอะไรล่ะ
แต่นี่ผมถามแต๊ๆ เนอะ อันคนใดโสด คนใดโสด
แม่นี่โสด
อันเพื่อนผมเมียคนนะ มันก็ได้เมียก่อนหนาวเนี่ยครับ
โอ้ แม่กั๋วมันปั้มมาย่างนะ
เขี้ยวปลอมแม่จะหลุดเนาะ
เออ ลุงชัยก็มี มามีเขี้ยว
ลุงชัยก็มันมีเขี้ยวอ่ะ
เออ ได้ อันนี้เต็มปาก กินเดี๋ยวก่อน แบบพอตั้งตี้อ่ะ
อ๋อครับ
โอ้ แต่เขี้ยว
เอาเก้าอี้มานั่ง เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มาหื้อบอกเนาะ
นั่งแล้วลูก
ผมไปฟังปิ๊กอยู่ด้วยกันมันเหมือน
อยู่ตัว 8 โมงแล้ว หัวมันคือเข้าบ้าน
แล้วเดี๋ยวถ้าแม่ปิ๊กแม่จะฆ่าแม่หมอ
แม่บ่ข้ามแล้ว แม่ได้ไก่
เดี๋ยวรอไก่ทอดก่อน รอไก่ทอด
เจ้า เจ้า มาเตี้ยเดียว
ครับ รอไก่ทอดครับ โอ้ ต้องกินซุปกับแม่ ใจเย็น
สองขวดนะครับ สองขวด
ครับผม
สู้ๆ คุณยายสู้ๆ
อันนี้อายุประมาณเต้าใดครับ กี่ขวบครับ
อายุเต้าใดเจ้า
แม่
2 แล้วเจ้า
แม่ 85 ปี๋เนี่ย
85 กับ 82 เจ้า
เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วยกันเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
ช่วยกัน ช่วยกัน ไม่เป็นไรค่ะ
ถึง 18 นาฬิกาเนาะ เคารพธง
เดี๋ยวแม่แหม เดี๋ยวเขากำลังใส่ถุงให้ เอาไปเอา
จืด ปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
อ้าว